รถค่าบะ รถใหญ่เพิ่นค่าเลยเนาะ ไปนี่แห้งไปบ่รอด ลีกเอาดีกว่า แกหมู ติดกับภูเขาแบบ ใกล้ชิดขนาดเลยเนาะภูเขาเด้สูงขนาด ว้าสวยงามเลย ประมาณบ่าย 1 โมงเนาะ บ่มีแดดเลยอยู่นี่ผมสบายเลย <laughs> ตะเว้นเนาะมันบังกับผู้บังตะเว้นให้ บ่มีแดดเลย คักเลยนะ นี่อันนี้เป็นบ้านหลวงเนาะ บ้านหลวงเมืองยมราช บรรยากาศอยู่หมู่บ้านเขาเจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศเนาะระหว่างการเดินทางเข้าไปยังหมู่บ้านที่อยู่กลางภูเขาแบบ ภูเขาอ้อมรอบ360องศาเลย ถือว่าบรรยากาศสองข้างทางนี้สวยงามเนาะเต็มไปด้วยภูเขาทั้งหมดเลย มื้อนี้ก็ถือว่าแดดพอสมควรเนาะ แดดแล้วก็ลมแห้ง นี่อยู่เส้นทางลูกรังเนาะมื้อนี้เนาะ ตามสไตล์เดินทางไปเรื่อยๆ นี่น้องๆเพิ่นก็ไปโรงเรียน บรรยากาศเนาะอยู่ตาม ชนบทมีหัวแบบที่ๆไปอยู่ใส่ก็เห็นเนาะ ไปทุกเขตทุกบ่อนก็เห็นหลายๆบ่อนหลายๆเขต พระเจ้าก็นิยมเฮ็ดหัวแบบนี้ เพื่อสิป้องกันเนาะสัตว์บ่ให้เข้าไป กิน ข้าว ที่ปลูกไว้ สอนแต่ภูเขาเนาะสวยงามขนาด อันนี้เป็นบ้านตาดเนาะท่านผู้ชมโรงเรียนบ้านตาด เด็กๆก็ พักเที่ยงแล้วเนาะ แล่นไปกินข้าวแซ่บๆ โรงเรียนมันก็วิวงามขนาด เดี๋ยวภูเขาทั้งหมดเลย แม่แบละกินมันเลย <laughs> ลูกมัน อ๋อสายน้ำไหลผ่าหมู่บ้านเลยเนาะ ก็ว่าบ่ได้ผ่าดอกล้อเลียบเนาะถือว่าสบาย อยากใส่น้ำมันนี่ อันนี้เป็นเส้นทางเข้าไปยังหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขา เพิ่นก็ได้เทคอนกรีตเนาะบอนที่เป็นทางลำบากทางยาก ถ้าบอกเทคอนกรีตนี้อยู่นี่นี่สิลำบากเนาะไปบ่ได้เลยแหละ เดี๋ยวจอดชมวิวก่อน โหฮ้อน นี่ บรรยากาศดีเนาะแต่ว่าอากาศเริ่มร้อนแล้ว บ่มีลมเลยเนาะเข้ามาฮอดพีฮะ ส่งขับรถมาทำอิฐนั้นลมยังแห้งเลย อันนี้เป็น ภูเขาเนาะขนาดน้อยขนาดต่ำ นี่เป็นทางที่เขาเจ้าย่างลงนี่ ไปพุ้นมันก็สิเป็นบ้านนะเนาะบ้านตาด บ้านตาดที่คอยได้ถ่ายผ่านมาแล้ว ถือว่าเป็นบ้านที่สวยงามเนาะ สวยงามทางธรรมชาติ ภูเขา ป่าไม้เขียวงามเลย เดี๋ยวอีกจักน้อยเนาะมันก็ป่าไม้ก็เริ่มแดงๆเหลืองๆแล้วเนาะมันเริ่มตายแหละวิทย์หน้าฝนและบ่มีน้ำหล่อเลี้ยงมัน เขตนี้ก็เป็นเขตที่ คั่นเนาะคั่นระหว่างบ้านเวียงหลวงเนาะกับบ้านตาดหลายๆบ้านเนาะเข้าไปพุ่นเนาะเป็นภูเขาคั่นไว้เนาะเขาเจ้าก็เฮ็ดทางขึ้นมาตามภูเขาแบบนี้เลย ขึ้นมาเนาะได้เทคอนกรีต แต่หากะเทเนาะนี่มันเขียนไว้อยู่2,000เท่าใด2022ปี2022หากะเฮ็ดเนาะตอนที่ยังบ่ทันเฮ็ดนี้น่าจะลำบากพอสมควรเนาะก่อนสิเดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งนี้ เพราะว่าเป็นขี้หินแบบนี้เลยนี่เนาะ เป็นขี้หินคุกคัก เป็นแนวใดนั้นก็ติดตามรับชมเส้นทางการเดินทางกันต่อเนาะ ว่าสิเป็นแนวใดหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขา ทางคอนกรีตนี้เพิ่นเฮ็ดแต่อยู่ภูนี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดข้ามภูนี้เพื่อให้ ข้ามสะดวกสบายเนาะวิทย์นี้ก็บ่มีเลยเนาะมีแต่ทางแดงแบบทางขี้ตมเอ้ยทาง ขุมแบบ คุกคักเลยแหละ ถ้ามายามนี้ก็บ่ค่อยมีดอกขี้ตมเนาะ มีแต่ขุมธรรมดา วิทย์ ทางคอนกรีต ต่อไปก็จะเป็นทางดินแดงแล้วป่ะ เจ้าก็ซ่อมแปลงอยู่เนาะแต่ว่ามัน ซ่อมแปลงพอทั่วบ่ถึงดอก ซ่อมเดียวกับเพซ่อมเดียวกับเพเพราะว่ามันเป็นยาเอ้ยเป็น ดินเนาะเป็นดินเหนียวธรรมดาเฮา ถ้าฝนตกลงมามันก็เป็นขี้ตม รถไปมามันก็หมุนเนาะนี่เป็น สวนของชาวบ้านเนาะ สวยงามเลย อันนี้มีแต่สวนทั้งหมดเลยนี่เนาะ ยังบ่ทันฮอดหมู่บ้านเขาเจ้า เขาเจ้าก็ออกมาหาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเนาะตามแคมทาง ส่วนหลายก็สวนมัน สวนมันต้นมันสำปะหลังเนาะ อ๋อสุดยอดเลย ภูเขาหินปูน นี่ได้มาพบกับใบบอนเนาะ ใบบอนใหญ่โอ้โคตรใหญ่เลย เอาไปกลางฝนกลางแดดนี่สบายเลยนะตัดไปแบบ จำเป็นเนาะ เอามือผูกไว้อยู่เฮือนนี่ก็น่าจะ คักพอสมควรนี่เป็นเครื่องประดับเฮือนเนาะ อ๋อเป็นป่าใหญ่เลย โอ้สุดยอดเลยเนาะ ใหญ่แห้ง ใบบอน ใบบอนใหญ่ เป็นป่าเลยนะเต็มมาเลย ลอดทางคุณก็หลายเนาะ นี่คือใบบอนใหญ่ ธรรมชาติระหว่างทางเนาะสวยงามบางคุณก็เป็นภูเขาเนาะที่พี่ก็เป็นภูเขา แบบเส้นทางนี้เลาะเลียบระหว่างซอกภูเขาเนาะ ไปเรื่อยๆจนฮอดหมู่บ้าน เพราะว่าเป็นกำแพงภูเขาทั้งสองข้างเลยเนาะ แล้วก็ไปอ้อมเอาหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางภูเขาเลย ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ นี่ใบบอน มีแต่ใบใหญ่ๆ ถือว่าธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เนาะมีใบบอนใหญ่หลาย ต้นไม้ก็หลายนี่นะ ยามฝนนี้บ่ฮู้ไปได้แน่ใดเนาะ มีแต่ขี้ตมทั้งหมดเลย ขนาดฝนบ่ได้ตกก็ยังยากเลย อันนี้เขาเจ้าดุดแล้วแล้วนะนี่เนาะ เอารถดุดมาไถขี้ดินทับใส่ ให้มันไปได้สะดวกสบายขึ้นหน่อยนึง หลังจากที่เดินทางมาเรื่อยๆก็สิพบกับหมู่บ้านเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เป็นบ้านวิ่งหลวงเนาะ บ้านวิ่งหลวงขึ้นกับเมืองยมราช หมู่บ้านเพิ่นก็หากออกมาอยู่ใหม่ๆเนาะแถวนี้เนาะ ประชาชนเริ่มหลายประชากรเริ่มหลายก็ขยายออกมาอยู่ตามแคมทาง นี่อันนี้ก็เขาเจ้าก็เริ่มขุดมันแล้วเนาะนี่ ตากมันต้นอยู่ ถือว่าบ้านเพิ่นนี้ธรรมชาติสวยงามเนาะภูเขาหลาย <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินทางเลาะไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ฮอนยามมันนั้นแล้วเนาะ ฮอนยามเลาะแหละ <laughs> ถ้าไปยามฝนนี้บ่ได้ดอกเนาะลำบากโพด เส้นทาง ป้าเถื่อนเพิ่น หลังงามแท้ บ้านเวียงหลวง เมืองยมราช ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่เนาะแล้วก็อยู่กลางหุบเขาเลย หน้าบ้านหน้าเฮือนก็มีแต่ มั่นเนาะเขาเจ้าปลูกมั่นใส่เพราะว่าหากออกมาอยู่ใหม่ยังมี เดินหลายอยู่ ถ้าเป็นบ้านเก่าแก่ก็น่าจะแคบเนาะเป็นบ้านที่ติดกันแล้วก็ปลูกหยังบ่ได้ ติดกับภูเขาแบบ ใกล้ชิดขนาดเลยเนาะภูเขาเด้สูงขนาด ว้าสวยงามเลย บ้านเพิ่น สุดยอด บรรยากาศดีหลาย เฮือนนี้อยู่ติดกับภูเขาคักเลยเนาะนี่ ป๊าดแต่สวยงามเลย อันนี้ประมาณบ่าย 1 โมงเนาะ บ่มีแดดเลยอยู่นี่นะห่มสบายเลย <laughs> ตะเวนเนาะมันบังกับผู้บังตะเวนให้ บ่มีแดดเลย คักเลยนะ นี่อันนี้เป็นบ้านหลวงเนาะ บ้านหลวงเมืองยมราช บรรยากาศอยู่หมู่บ้านเขาเจ้า ถือว่าเป็นบ้านใหญ่เนาะบ้านกว้าง เขาจะว่าประมาณ300หลังคาเฮือนเนาะ300ปลาย ถือว่าสวยงามเนาะไปเดี๋ยวเราขี่รถเลาะ ถ้าสิย่างเลาะนี้น่าจะ บ่ทั่วดอกเนาะค้ำก่อน <laughs> ติดคักติดแหน่ นี่หมเลย อยู่พุ่นน่าจะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายเนาะเพราะว่าไปบ่ได้แล้วมันมีแต่ภูเขาทั้งหมดเลย นี่ ภูเขาอ้อมไปเลยเนาะต้องกลับทางเก่าท่านก็เลาะเลียบไปทางพุ่นเนาะเลาะเลียบ ไปทางพุ่นมีอยู่หมู่บ้าน รถค่าบ่ รถใหญ่เพิ่นค่าเลยเนาะ ไปนี่แห้งไปบ่รอด ลีกเอาดีกว่า แกโมง ทางโคตรโหดเลยนะ ถ้าเป็นยามฝนนี่หมดซิดเลย <laughs> ไปบ่ได้ แล้ว พอเรื่องทางนี้ยอมแพ้เนาะ แต่ว่าเรื่องวิวธรรมชาตินี้สุดยอดเลย งาม กลัวแล้วกลัวแล้ว อันนี้เป็นเส้นทางไปหมู่บ้านโพนาดนะท่านผู้ชมไปหลายๆหมู่บ้านเลยแหละบ้าน ป้อมคูนบ้านหลายๆเนาะหลังจากออกมาจากบ้านหลวงเนาะบ้านเวียงหลวงก็ถือว่าได้มาทางเส้นนี้ถือว่าวิวนี้สุดยอดเลยเนาะนี่ วิวภูเขาวิว สวนมันต้นเขาเจ้า เขียวขจีเลย ภูเขาก็สูงสั้นขนาด ถือว่ายมราชนี่ก็ยังมี บ่อนงามๆหลายอยู่เนาะ อันนี้เป็นกลางหุบเขาเลยเนาะมีเส้นทางเข้าออกเพียงทางเดียวเท่านั้น เบิ่งเส้นทางเพิ่นเนาะ ในยามฝนตกนี้เป็นแบบนี้เลยนี่ เป็นห้องไปเลย ไปเกือบบ่รอดพุ่นแหละ อันนี้น้ำแห้งแล้วเนาะมันก็พอไปได้ เส้นทางอยู่ในเขตชนบทถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะแบบนี้ บ่ได้เอาหินใส่ เอาแต่ดินเหนียวใส่ก็ เวลาฝนตกมามันก็เพ่เบิดเนาะ ลุบเบิด มันเพิ่นเนาะสวนมันกว้างเลยจนบ่มี ต้นไม้เลยเนาะมีน้อยนึง นับได้เนาะประมาณ10ต้นเพิ่นทางแปลนไว้เลยเป็นภูหัวโล้นเลย <laughs> ก็ยังบ่โล้นคักยังมีมันอยู่ ภูเขาลูกนั้นสูงแฮงเนาะถ้าทะลุไปพุ่นได้ก็น่าจะไปใส่เมืองยมราชได้สบายเนาะ วันนี้มันเป็นภูเขาอ้อมแบบ360องศาเลยก็ว่าได้ นี่ บรรยากาศทางยากๆหน่อยๆนึง อันนี้ก็เป็นเส้นทางเนาะมันสิเป็นดินแบบนี้ ดินแบบนี้แล้วก็ขี่รถไปมันก็คลุกคลัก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 เลยแหละ นอนรถก็สิเหียออกไปเลย เฮ้ย ก็สิฮอดหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะ ขัวนี้เพิ่นเฮ็ดไว้เว้นขี้ตมนะท่านผู้ชม เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไว้ไต่แบบไปธรรมดาเนาะยามขี้ตมมันสิขี้ตมเต็มเบิดแถวนี้เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดขัวเพื่อให้รถจักรเนาะไต่ไปได้สบาย แต่ว่ายามนี้มันก็ น้ำแห้งหมดแล้วบ่จำเป็นต้องใช้ขัวก็ได้เนาะ ถ้าเป็นฝนตกมันสิเป็น น้ำเต็มมาเลยนี่เบิ่งจากห้องห้อยเนาะ หมู่บ้านอยู่กลางหุบเขา มีแต่ภูเขาทั้งหมดเนาะอ้อม หอบไปด้วยภูเขา นี่คือความสวยงามของชนบทนะ มันมักจะมีธรรมชาติซ้อนอยู่ ภูเขาก็มีแต่ภูเขาสูงๆเลย อยู่เทิงๆนั้นคล้ายๆเป็นเดินนะท่านผู้ชมนะ น่าจะขึ้นได้อยู่เนาะ แต่ว่าน่าจะลำบากพอสมควร <laughs> บ่รู้ว่าขึ้นไปเฮ็ดหยังเนาะขึ้นไปชมวิว <laughs> สวยงามแฮง เหมาะแก่การท่องเที่ยวเนาะ ภูเขากับบ้านเฮือนต้นไม้ คักขนาดเลย ถ้ามีทางเข้ามาดีๆนี่นักท่องเที่ยวน่าจะเข้ามาหลายอยู่ เดี๋ยวเพิ่นเปิดเนาะเปิดถ้ำมะลิ เปิดถ้ำมะลิให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมได้ก็น่าจะ ได้ทางดีแหละ ฝาเล้าเนาะ <laughs> อันนี้เป็นเล้าเขาเจ้า ฝาเล้าก็มีแต่ห้อยแต้มเนาะเด็กน้อยเขาเจ้าแต้ม ลิงแต้มลายใส่ เป็นศิลปะ มาฮอดนี้ก็สิเป็นวิวทุ่งนาเนาะ ว้าตกงาม ลมหนาวเริ่มมาแล้วเมื่อกี้นี้ฮ้อนจน จะให้เนาะ มาฮอดนี้ลดหนาวแล้ววันนี้ เมฆก็เริ่มลายแล้วบ่แดดแล้ว ภูเขาอ้อมบ้านเพิ่นเนาะเป็นกำแพงภูเขาเลย ไปอยู่พุ้นก็สิเป็นบ้านป้อมคูนเนาะแต่ว่าค่อยน่าจะไปบ่ฮอดเพราะว่ามันไกลเติบเนาะ ขี่รถไปพู้นเกี่ยวไปพู้นเกี่ยวภูเขาอ้อมภูเขานี่นะเนาะ ขี่รถเลาะตามภูเขานี้ไป เดี๋ยวจอดชมบรรยากาศแถวนี้ก่อนงามแฮง บ่อนท่องเที่ยวก็มีเนาะแต่ว่าเขาเจ้ายัง สร้างอยู่เนาะยัง สัมปทานบ่ทันได้ เป็นถ้ำมะลิเนาะถ้ำมะลิอยู่ที่บ้านเวียงหลวง ถือว่าน่าจะ ถ้าเขาเจ้าเฮ็ดแล้วนะถ้าเขาเจ้าสัมปทานแล้วก็น่าจะสวยงามพอสมควรน่าจะได้เส้นทางที่เข้ามาสบายเนาะ แล้วก็ แถวนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเลยคนก็น่าจะรู้จักหลายนะท่านผู้ชมเนาะถือว่าถ้ำมะลิก็เป็นถ้ำที่สวยงามเนาะแต่ว่าเราไปผู้เดียวบ่ได้ดอกบ่ฮู้ทาง <laughs> น่าจะอยู่แถวนี้แหละเนาะเพราะว่าภูเขามันหลายเนาะถ้ำก็น่าจะหลายอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็มาฮอดนี้ก็สิได้ จบไว้เพียงส่ำนี้ก็ขอขอบใจท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามา รับชม ขอบใจหลายๆ ไว้พบกันคลิปหน้า